สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ อันตราย เสียงแร็คพวงมาลัยดัง ช่วงล่างมีปัญหา อาการที่เกิดเสียงจากช่วงล่างรถยนต์ มีหลายสาเหตุ ต้องไล่ตามอาการรถ ลักษณะแหล่งที่มาของเสียง ถึงจะรู้สาเหตุได้อย่างชัดเจน ต้องเช็คอาการเบื้องต้น ตั้งแต่ลูกหมาก เช่น ลูกหมากปีกนก ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากปลายแหลก โชคอัพ สปริงโชค โดยไล่เรียงตามลักษณะตามอาการที่เกิดขึ้น หรือจากการได้ยินเสียง แต่ที่เสียบ่อย โดยเฉพาะรถเก๋งที่ใช้พวงมาลัยไฟฟ้า จะเป็นลูกหมากคันชักนอก และลูกหมากปลายแหลก ถ้าเอาเครื่องยกรถขึ้น ลองยกโยกล้อดู หากสั่นคลอน หลวม ไม่แน่น ก็พอจะทราบอาการได้เบื้องต้น ก่อนอื่น ขออธิบายระบบพวงมาลัยก่อน ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เพื่อคุณจะได้พอจับอาการรถได้เบื้องต้น ว่าควรฟังเสียงหรือเริ่มต้นจากจุดใด ระบบบังคับเลี้ยวหรือพวงมาลัยรถ จะมีแกนพวงมาลัยที่ทะลุห้องโดยสาร เสียบอยู่กลางพวงมาลัยพอดี เรียกว่าคันส่ง ในรถเก๋งเรียกว่าแร็ค การทำงานจะหมุนซ้ายขวา และมีเสื้อแร็คห่อหุ้มอีกที ในเสื้อแร็คจำเป็นต้องมีการลดความฝืดสัมผัสขณะทำงาน โดยนำบูทมาติดตั้งอยู่ที่ปลายเสื้อแร็คด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านไม่ใช้ เพราะอาศัยการเบียดกันระหว่างเฟืองแร็คกับเฟืองเปลี่ยนมุม เพื่อเลื่อนซ้ายขวา จะรู้ได้อย่างไร ว่าที่ช่วงล่างเสียงดังเกิดจากแร็คพวงมาลัย แร็คพวงมาลัยจะเสียได้ ก็ต้องเกิดจากการคดงอ หรือเฟืองรูด ส่วนมากที่เสียบ่อย จะเป็นบูทปีกนก ลูกหมากปีกนก ลูกหมากคันชัก ลูกหมากปลายแหลก ยางรัดแร็ค อาการจะมีเสียงดังเวลาเลี้ยว หรือมีเสียงกุกกักเวลาขึ้นเนินหลังเต่า ให้เปลี่ยนเฉพาะส่วนที่เสียก็พอ เพราะบางร้านจะให้เปลี่ยนหลายตัวควบคู่กันไป โดยเฉพาะลูกหมากคันชัก อันนี้เช็คให้ดี เพราะมีราคาค่อนข้างสูง อาการที่บ่งบอกว่า ช่วงล่างเริ่มมีปัญหา 1. พวงมาลัยดึงเวลาถนนขรุขระ พวงมาลัยหลวมมีเสียงดังกุกกัก ที่พวงมาลัยเวลาวิ่งทางขรุขระ ให้ตรวจเช็คลูกหมากคันชัก 2. วิ่งทางขรุขระแล้วดังกุกกัก ให้ตรวจเช็คลูกหมากปีกนก 3. วิ่งทางตรงแต่ล้อไม่ตรง ควบคุมรถไม่นิ่ง ให้ตรวจเช็คลูกหมากปลายแหลก 4. วิ่งทางขรุขระ แล้วสถานขึ้นพวงมาลัย ให้ตรวจเช็คยางรัดแร็ค 5. เดินหน้าหรือถอยหลัง จังหวะที่รถออกตัว หรือกำลังจะหยุด มีเสียงดังกึกเบาๆ วิ่งทางตรงแล้วพวงมาลัยเอียง ให้ตรวจเช็คบูชปีกนก ทั้งหมดนี้เป็นอาการเบื้องต้นเท่านั้น เพื่อให้ผู้ฟัง พอจะจับอาการจากเสียงเบื้องต้นได้ถูก เวลาไปเช็คหรือคุยกับช่าง จะได้ไม่โดนฟันเงินในกระเป๋าจนตัวฟีบกลับบ้าน ถามเพื่อนฝูงนิดนึงก็ดีครับ ใครเคยทำที่ไหน จะได้บอกต่อๆกันไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง อันตราย เสียงแร็คพวงมาลัยดัง ช่วงล่างมีปัญหา ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ